สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้จูลี่พาพี่น้องมาทะเลสาบเลาะๆบ้านแถวบ้านเด้อค่ะพี่น้อง มาหยังวะติ จูลี่สิมาเบิ่งซื่อดอกค่ะว่าเพิ่นเปิดให้ตกปลาหรือยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แต่ว่าบ่ไกลจากบ้านจูลี่เด้อค่ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้สิเป็นช่วง อิหยังก่อนล่ะ ช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่กับพระเอกลาวก็เลยคิดว่า อยากเอาเรือ อยากเอาคานูออกมาพายเล่นแบบนี้ค่ะ ก็เลยสิมาเบิ่งว่าหม่องนี้เพิ่นทันได้เปิดแล้วไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมีเปิดให้ตกปลา เปิดให้คนเข้ามาพัก ที่จริงมันสิเป็น ถ้าบ้านเฮาเอิ้นสวนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ฮึ ที่เพิ่นเปิดให้แคมปิ้งได้ แล้วก็เปิดให้คนมาตกปลา แต่ว่าคันตกปลานี่ต้องมีอันนั้นเด้อค่ะ ต้องมีใบอนุญาตเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเดี๋ยวจูลี่ให้เบิ่งค่ะ นี่พี่น้อง หม่องนี้สิเป็นหม่องเอาเรือลงเด้อค่ะ นี่ แต่ว่าจูลี่บ่มีเรือใหญ่ดอกค่ะ มีแต่เรือพาย ที่เพิ่นเอิ้นคานูน่ะค่ะ นี่ก็สิเป็นป้ายบอกอันนั้นเพิ่น บอกรายละเอียดเพิ่นเนาะค่ะว่าให้เฮ็ดแบบใด ก่อนสิลงไปตกปลา ก่อนสิลงไปพายเรือประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ ช่วงนี้ก็อากาศก็ แต่ว่าสปริงแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าแฮ่งอากาศก็ยังเป็นสีเย็นๆอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้อุ่นขึ้นมาหลายปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่บริเวณรอบๆค่ะ น้ำใสดอกค่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้เห็นโตปลาค่ะพี่น้อง นี่ พุ้น ซ่างบ่มีปลาแท้ ส่วนมากปลานี่มันสิเป็น ถ้าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นปลาสายรุ้งติหือพี่น้อง ที่เพิ่นเอิ้นเทราต์นะคะ เทราต์ เรนโบว์เทราต์ บ้านเฮาเอิ้นหยังเนาะค่ะเนาะ จูลี่จำบ่ค่อยได้ บ้านเฮาก็มีเด้อค่ะ จูลี่เคยกินอยู่ เคยกินอยู่ทางเหนือค่ะ ทางเหนือเพิ่นสิมีฟาร์ม อยู่ฟาร์ม อิหยังน้อ ดอยอินทนนท์ติพี่น้อง เพิ่นสิมีฟาร์มเลี้ยงอยู่ อันปลาชนิดนี้ค่ะ ปลาชนิดนี้ ที่เพิ่นเอิ้นเทราต์ ที่เพิ่นเอิ้นเทราต์นะคะ อู้ อากาศเย็น ลมวอยๆ สิได้ยินเสียงลมบ่น้อบัดนี้พี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้เนาะ คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะ จูลี่พาพี่น้องออกมาเบิ่งทะเลสาบหม่องนี้ซื่อๆ ดอกค่ะ ใกล้ๆ บ้าน ขับรถมา 10 นาที 15 นาทีค่ะ เงียบอยู่ค่ะ ช่วงนี้บ่ทันได้มีเรือ บ่ทันได้มีหยังดอกค่ะ อันนั้นสิเป็นบ้านพักคนเด้อค่ะ สองหลังนะ เป็นที่ส่วนบุคคล อันนี้เขาสิเอิ้น Pushing Willow อิหยังว่าซั่น ชื่อเขาค่ะพี่น้อง นี่ ที่จูลี่ถ่ายเบิ่งอยู่นี่ กำลังแตกค่ะ กำลังแตก สปริงเนาะค่ะเนาะ ซั่นละซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ จูลี่พาพี่น้องออกมาเล่นมาเที่ยวซื่อๆ ค่ะมื้อนี้ ซั่นคลิปนี้สิไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะพี่น้อง คลิปสั้นๆ มื้อนี้